รายงานผลการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ สาม ดาว โรงเรียนบ้านปลายละหานสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสอง ตั้งอยู่หมู่ที่ห้า ตำบลกำแพงเพชร อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา เป็นสถานศึกษาขนาดเล็ก เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยห้า คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเอ็ด คน บริหารโดยนางสาวอัชราพรหมนุกูล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปลายละหาน โรงเรียนบ้านปลายละหานได้ดำเนินงานพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของผู้เรียน ตามมาตรฐานโรงเรียนคุณธรรมสพฐมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างผู้เรียนให้เป็นคนดีมีคุณธรรม ตามปรัชญาของโรงเรียนที่ว่า ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรมอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ผลการดำเนินงานตามมาตรฐานโรงเรียนคุณธรรมสพฐทั้งสี่ด้านดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านโรงเรียน โรงเรียนบ้านปลายละหานมีการจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมที่สะอาด สวยงาม ร่มรื่น มีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรมให้แก่ผู้เรียน สมดังเอกลักษณ์โรงเรียนที่ว่า ภูมิทัศน์เป็นเลิศก่อเกิดการเรียนรู้ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี แผนพัฒนาคุณธรรม โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โดยได้กำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ มีความพอเพียง ซื่อสัตย์สุจริต และมีวินัย เพื่อให้ผู้บริหารครูและนักเรียน ได้ยึดถือปฏิบัติ มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ การดำเนินงานด้านคุณธรรมของโรงเรียน ผ่านช่องทาง เฟซบุ๊ก เพจของโรงเรียน จดหมายข่าวประชาสัมพันธ์ ช่องทางไลน์กลุ่มต่างๆ มีการบริหารจัดการงานสี่ฝ่ายของสถานศึกษาด้วยความโปร่งใสยึดหลักธรรมาภิบาล ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนมีส่วนร่วมและมีการตรวจสอบกำกับติดตามอย่างต่อเนื่อง จากผลการดำเนินงานการควบคุมภายใน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผลการประเมินองค์ประกอบของการควบคุมภายในทั้ง ห้า องค์ประกอบ เป็นไปตามหลักเกณฑ์กระทรวงการคลังว่าด้วยมาตรฐานและหลักเกณฑ์การปฏิบัติ การควบคุมภายในสำหรับหน่วยงานภาครัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีระบบการควบคุมที่เพียงพอเหมาะสมและมีประสิทธิภาพ โรงเรียนได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติจากรางวัลต่างๆ ดังนี้ ผ่านการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง ผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกรอบห้าจากสมศ.
รางวัล The Best Safety Practice รางวัลระดับดี การคัดเลือกผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ การน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ ด้านที่ สอง ผู้บริหาร ผู้บริหารมีการพัฒนาความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรม มีกระบวนการบริหารงานที่เป็นระบบด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ สร้างการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่าย ร่วมคิด ร่วมทำ และร่วมชื่นชม บริหารด้วยความเป็นธรรม โปร่งใส ตรวจสอบได้ โรงเรียนบ้านปลายละหานขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรมสพฐจาก สอง ดาวสู่ สาม ดาว ด้วยละหารโมเดล ส่งเสริมคุณธรรมนำคนดีสู่สังคม ซึ่งขับเคลื่อนด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ประกอบด้วย L Learning by Planning เรียนรู้หรือวางแผน A Agreement สร้างข้อตกลง H Head and Heart ปฏิบัติด้วยความมุ่งมั่น A Assessment การประเมินผล N Network สร้างเครือข่าย ผู้บริหารประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และได้รับการยอมรับยกย่องเชิดชูเกียรติ จากผลงานต่างๆ เช่น รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ระดับดีเยี่ยม รางวัลระดับดี การคัดเลือกผลงานปฏิบัติที่เป็นเลิศ การน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ ด้านที่ สาม ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการพัฒนาความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรม จัดการเรียนรู้และปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ มีความรักความเมตตาต่อศิษย์ ครูมีความสามารถในการเป็นวิทยากรคุณธรรม อบรมด้านคุณธรรมให้กับนักเรียน ทั้งในระดับโรงเรียนและเครือข่ายสถานศึกษา ครูมีส่วนร่วมในการสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับองค์กรต่างๆ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี ครูทุกคนมีความประพฤติและปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีด้านคุณธรรมให้กับนักเรียนและบุคคลทั่วไป ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติด้วยผลงานรางวัลต่างๆ เช่น รางวัลคุรุชนคนคุณธรรมระดับดีเยี่ยม และระดับดีมาก รางวัลระดับดี การคัดเลือกผลงานปฏิบัติที่เป็นเลิศ การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีระดับดีมาก ด้านที่ สี่ ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านปลายละหานได้รับการพัฒนาความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรม ได้รับการปลูกฝังคุณธรรมอัตลักษณ์ผ่านกิจกรรมต่างๆ ในโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมมาอย่างต่อเนื่อง มีกิจกรรมโครงงานคุณธรรมนักเรียนทุกระดับชั้นมีส่วนร่วมในการช่วยกันหาแนวทางแก้ไขปัญหา หรือปรับปรุงพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของตนเองให้ดีขึ้น นักเรียนปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้องและบุคคลทั่วไป นักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของเครือข่ายสถานศึกษา หรือองค์กรความร่วมมือต่างๆ สามารถปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีจนได้รับคำชมจากบุคคลภายนอก นักเรียนได้รับรางวัลระดับดีจากการประกวดหนังสือเล่มเล็ก โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนเพิ่มขึ้น โรงเรียนบ้านปลายละหานมุ่งพัฒนาด้านคุณธรรม จริยธรรมให้แก่ผู้เรียน เพื่อสร้างเมล็ดพันธุ์แห่งความดีสู่สังคมและประเทศชาติต่อไป